นะเมื่อเริ่มต้นสู่การฝึกจิตหรือการรู้จักตนเองจริงๆผู้ฝึกฝนก็มักคิดว่าตัวเองกำลังถูกล้างสมอง นะคะแต่อันที่จริงพื้นที่ของสมองได้สูญเสียในการรับเรื่องที่ไม่เป็นอรรถประโยชน์มาก่อนหน้านั้นแล้วสมมติว่าตัวเราเนี่ยไปเรียนอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ตรงทางของมรรค นะที่ครูบอกไปเรียนตามหนังสือ how to บางรายการหรือเรียนบางสิ่งบางอย่างเราถูกล้างสมองไปแล้ว เราถูกปลุกว่าเรารวยเราอะไรแรงบันดาลใจขั้นสุดของเราอะที่เรามีอะอยู่ คราวนี้พอเราเริ่มไปปฏิบัติธรรมมันคนละกระแส ไปปฏิบัติจิต หรือว่าเข้าใจจิตวิญญาณตัวมันคนละกระแสเราก็ไปเข้าใจว่าเรากำลังเปลี่ยนตัวเองมาถูกลัทธิการล้างสมองเราเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการล้างสมองเรา นะการฝึกจิตวิญญาณเป็นการล้างสมองเราแต่ไม่ใช่เราถูกล้างสมองมาก่อนเข้าใจไหมคะเราถูกเติมเต็มสมองเรามาแล้วจากสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง และเราก็สะสมตัวเองอยู่ในหัวสมองเราซ้ายขวาอยู่ตรงนี้ วันดีคืนดีตัวรู้หรือญาณทัศนะกระเตื้องกระตุ้นผ่านตัวเราออกมาแล้วหันหน้าให้เราสู่พระรัตนตรัยหรือการฝึกจิตวิญญาณหรือการใช้กฎของธรรมะและเรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายพลังงานอยู่ และเราไม่มีความอดทนพอเราก็จะเข้าใจเองว่าเนี่ยเรากำลังจะถูกล้างสมองเรากำลังจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นครูก็มีนะนักศึกษานะเคสของครูเยอะแยะมากเลยเป็นพวกว่าแรงบันดาลใจขั้นสุด รวยทำตัวรวยทำตัวหรูมาก ดีทุกสิ่งอย่างเลยเมื่อเข้าสู่กระบวนการออกจากใยดักแด้หรือว่าผีเสื้อออกจากรังนะคะก็ต้องมาแกะจิตใต้สำนึกเขา ไปขมวดด้วงหลังบางคนโอ้โหพ่อแม่ลำบากอยู่หลังบ้านมาก ชีวิตรันทดมากแต่ลูกเขานี่จะไม่รับพ่อแม่เขาเลยอย่างเงี้ยก็มีไม่รับเลยบางคนผิดศีลมีครอบครัวอยู่ที่บ้านแล้วแต่อยากรวยมากนะคะก็ไปมีคนอื่นซะแล้วก็มาฝึกฝนจิตวิญญาณและจิตวิญญาณมันจับได้หมดอ่ะจิตวิญญาณจับได้หมดตั้งแต่คนเป็นไบโพล่าเป็นประสาทเป็นซึมเศร้าคนขี้โกหกคนมดเท็จคนยังไงขึ้นสนามพลังงานของการเรียนจิตวิญญาณมันจับได้หมดเลยจับไปเพื่อเปลี่ยนตัวเราจากสิ่งที่มันต้องแก้ไขกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นดังนั้นผู้ที่จะศึกษาการปฏิบัติธรรมหรือจิตวิญญาณจริงๆหรือจิตตภาวนาขั้นสูงต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ นะคะจะพบได้เลยว่าพอไปหันเบื้องหลังเนี่ย นะเขาสร้างตัวเองเกิดความร่ำรวยมาแล้วครูก็พบนะนักศึกษามาแบบว่ารวยมากทำตัวรวยเลย นะเมื่อมาอยู่กับครูสักพักสาวไปถึงข้างหลังโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะสุดท้ายเอายืมเงินเอาสุดท้ายเป็นนู่นเป็นนี่ตามมาสุดท้ายเรียนไม่ได้เลยเพราะว่าเขาอะล้างสมองตัวเองมา เขาเรียกว่าทะยานเกินตัวเพราะว่าการเรียนแบบสมัยใหม่ที่มันไม่ใช่ทางของมรรคเราไม่ถูกเรียนจิตเดิมแท้เราไม่เคยถูกเรียนโรงเรียนชีวิตไงนะเราไม่เคยถูกเรียนศิลปะของตัวเองเรารับตัวเองไม่ได้และเราก็ไปข้ามเรียนอะไรที่มันเกินกว่ากำลังตนและเราก็ถูกออสโมซิสในหัวสมองของเราล้างมาล้างไปหมดละถูกล้างเครื่องว่าเราต้องคิดดีคิดบวกเป็นคนหรูดูดีหมดเลยวันหนึ่งตัวเรามากระโดดฝึกศึกษาธรรมะศึกษาจิตวิญญาณมันต้องลื้อเราออก ลื้อตั้งแต่เราเรียนมากๆอัตราตัวตนก็คุณคิดดูว่าอัตราตัวตนน่ะตั้งแต่ศูนย์น่ะถึงการเป็นจบด็อกเตอร์แล้วเมื่อเริ่มต้นในการเรียนชีวิตมันต้องเอาด็อกเตอร์ออกหมดอ่ะ มันจะมีใครสักกี่คนที่รับได้นะต้องเอาออกหมดจนกลายเป็นthe one of the soul เป็นกลายเป็นคนธรรมดา ก็เหมือนกันอย่างพระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานน่ะนะในวันสุดท้าย ท่านก็พยายามหาทางว่าจะปรินิพพานยังไง ก็เข้าไปยานสี่ยานห้าในเวลาค่ำคืนนั่นแหละนะก็ไม่สามารถไปได้ จนนั่นต้องถอยยานน่ะกลับมาเป็นคนปกติ เป็นมนุษย์ปกติที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนั่นแหละจึงจะปรินิพพานเหมือนกัน เวลาเราจะศึกษาจิตวิญญาณตนเอง เราไปเติมมาซะเยอะแล้วอะเยอะมาก แล้วพอเราเรียนมันต้องรื้อตัวเองออกทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น เราเกิดการรับไม่ได้เรากรี๊ดเราเห็นตัวเองเรารู้สึกว่าขยะแขยงมากเลย แต่อันที่จริงแล้วเราควรจะเห็นความขยะแขยงในตัวเราเองก่อนแล้วชื่นชมยินดีกับสิ่งสิ่งนั้น นะคะและหลังจากนั้นมันจะผลิบานเกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะทิ้งรากเหง้าของเราได้ ก็แปลว่าเราไม่สามารถจะทิ้งชาติกำเนิด ชาติพันธุ์ของตัวเราต้องกลับไปสังคายนาเขาก่อน นะคะแต่การเรียนรู้จิตวิญญาณเนี่ยมันจะลื้อเราทั้งหมดเลย ให้เราเห็นกระบวนการที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งในตัวเราเองนะปัจจุบันนี้เราถูกล้างสมอง กับวิธีการคิดแล้วรวย นะหลอกตัวเองว่าจะเป็นแบบนี้เราจะกลายเป็น คนที่ไม่เพียงพอ สำหรับชีวิต อยากแต่จะได้อย่างเดียว โดยเฉพาะเงินที่เป็นมหาสมบัติทั้งหลาย ที่เราพยายามวิ่งตามมันวิ่งตามมันแบบไม่มีสิ้นสุด จนเราเสียพื้นที่เสียคนที่เรารักนะคะ เสียใครต่อใครทั้งหลายอย่างไปหมดเลย เงินเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียพี่น้อง สูญเสียครอบครัว สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ สูญเสียเพื่อน นะสูญเสียครูบาอาจารย์ สูญเสียทั้งหลายอย่างเพราะตัวเงินตัวเดียว จากการที่เราถูกเซตในหัวสมองของเราว่า เราจะต้องเป็นคนรวย แต่มันเกินความสามารถของตัวเราเอง นะคะ เราทุกคนเนี่ยสามารถที่ประสบความสำเร็จและรวยได้ ถ้าเรารู้จักความสามารถของตัวเราเองก่อน และเราก็พัฒนาสิ่งสิ่งนั้นและดึงศักยภาพที่สูงสุดขึ้นมาภายในหลักเกณฑ์ของจิตวิญญาณ